สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Channel Minecraft Gamer วันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Minecraft กันนะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง โทรศัพท์มันช้าไปหน่อยนะครับ เอาอะไรขึ้นมาเยอะกว่านี้ มาแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอไปเปลี่ยนสกินตัวแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เอาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเซิร์ฟใหม่เลยแล้วกันนะครับ เอาไปเลยแล้วกันครับ ไป ลุยกันเลย แป๊บนึงนะครับ โทรศัพท์มันช้าไปหน่อยครับ อ้าว มาแล้ว เร็วหน่อย เร็วหน่อย มาแล้วนะครับ ไป กัน เดี๋ยว อย่างแรกเลยเราต้องไปตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ใครอยากแนะนำอะไรผมก็แนะนำเข้ามาเลยนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ โอ้ย <laughs> ตกกระป่า ไปกัน อ้าว อะไรขึ้นมาอีกอะ ไปกันเลย จึ๊บ อ้าว ขึ้นไม่ได้ จึ๊บ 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 โอเค ขุด เดี๋ยวแป๊บนึงหาไม้ก่อนนะครับ อ้าว ไม้อยู่ไหนอ่ะ กูผิด <laughs> โอเค เอา กดผิด <laughs> กดก่อน ครับ มาอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ กอง โอเค จะมาที่อยู่บุกันก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ผมว่าน่าจะไปตรงหินนั่นดี น่าจะดีนะครับ เฮ้ย จ้า ไหนวะ ทางขึ้น เอา <laughs> มองผิด เอื้อ ไปกันเลย จึงเจอแนวแนว แนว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  แนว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  ตรงนี้กันแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นเวอร์ชัน 1.0.016.16 นะครับ คาไมสติ๊กแป๊บ ผมจะครับเป็นดาบ แอค ไมสติ๊กอันนึง เอาขวานกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปขุดหินกันนะครับ ไม่ต้องขุดตรงนี้ อันนี้ไว้ทำบ้าน เฮ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอแป๊บหนึ่งนะครับ เก็บไป เดี๋ยวผมขุดเพิ่มเยอะๆก่อนหน่อยดีกว่านะครับ แป๊บหนึ่งทำ อะไรดี pickaxe หิน ดาบหิน ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ อันที่จริงผมก็ฝึกเล่นมันนิดหน่อยนะครับ พอครับของได้ใครอยากแนะนำอย่างอื่นก็หน่อยนะครับ เฮ้ย นี่ไง หินนี้สามารถเป็นเชื้อเพลิงได้ ใช้ได้นานอยู่นะครับ ผมลองใช้แล้ว ผมเล่นนาน ผมเล่นมัน 2-3 วันนะครับ ฝึกเล่นหน่อย ขุดเอาไว้ไปทำเป็นเตากัน พี่แอหินดีกว่าครับ จะได้เร็วๆ มันก็ช้าเกือบเท่ากันนะครับ เงี้ย เอาอะไรขึ้นมาแล้ว ก็ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมไปตัดไม้กันนะครับ ไม้ไม่พอทำอะไรนะจำไม่ได้ ทำขวานขวาน เดี๋ยว เอามือขุดดีกว่าครับ เดี๋ยว pickaxe มันพังแล้ว เฮ้ย เอาวางผิด ไม่เป็นไร ขึ้นได้ เงี้ยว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 เอาเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว <laughs> อ้าวอะไรคือมาอีกแล้ว ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุดแล้วขุดขุดขุดแล้ว เสร็จแล้วไปกัน มองทางไหนดี ทางกันบลู แอะ <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ใช้ skin ตัวเลยนะเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ไอตัวที่อยู่ใน Mortal Kombat เองครับ จำไม่ได้เหมือนกันจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างเลยนะครับ หาทางขึ้นก่อนแป๊บนึง ผมว่าจะเปลี่ยน skin อยู่นะครับเป็นเจสัน ในบ้านอ่ะเอา วิ่งเอ้ย อ้าวเตลิดนี่ ยังไม่ได้อะไรออกขวานหิน ลืมง่ายอยู่ครับ สร้างเหวไปด้วย อ้าว กดผิด <laughs> ชอบกดผิดอย่างเงี้ยนะครับ เก็บอะไรดีอันนี้กัน เอากดผิดเด้อ เอา ฝั่งนี้ก็ ไป ลืมเก็บของอีกก็ ให้ผมไปขุดไอ หินมาเพิ่มที่จะทำเป็นเตาดีกว่าครับแป๊บหนึ่งนะครับ อะไรอีกแล้ว น่าจะพอนะครับไปกัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาละครับเรามาทำหีบกันเลย ไม่ใช่ผมเพิ่งปิดเตาเผา <laughs> ลืมอีกแล้ว เดี๋ยวไปหาฆ่าสัตว์เอาเนื้อก่อนนะครับโอ้ตก เกือบไปย่า ตบ อ้าวจมน้ำ ว่ายไปว่ายไป เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า อ้าวจกอีกครับ เฮ้ยเจ้า เอา จึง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  น่าจะมาขุดหินแถวนี้เนี่ย เอา หาอะไรขึ้นไม่ได้ <laughs> เอา อะไรขึ้นไหมก็โอ้ เอา เปิดอะไรก็เอาขอไปเอาขอไป แป๊บนึงนะครับ โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไหม แป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวนั่นไงผมบ้าแล้ว โทรศัพท์ นี่เข้านี้ เห็นมีสัตว์เลย อ้าวอีกแล้ว ผมไม่ชอบเลยเวลามันขึ้นอย่างเงี้ย อ้าวแป๊บนึงจอมันดับไปนะครับ เสร็จแล้วไป ไปกันเลยเย่ อ้าวเฮ้ยหมู่บ้าน NPC แป๊บนึงแป๊บนึงผมไปหามันก่อน อ้าว ชาวบ้าน NPC ผมรักคุณ <laughs> เดี๋ยวเร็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 ว ผมจะไปปล้นของมันนะครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งโอ้ยชาวบ้าน NPC ฉันรักคุณ รักแต่อย่ามาขโมยของอ่ะ <laughs> ต้องบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีของไหมนี่มีของไหม เอา งั้นเดี๋ยวผม แป๊บนึงนะผมหา บ้านนี้มันมีหีบก่อน ทีนี้มันจะมีอะไรอยู่ไหม อ๋อฮอฮอ อ๋ออ๋อ เย้ เข้าไปได้ พุดแม่ง ปิดก่อน ไม่เข้า อ้าวอะไรกันเนี่ย ไปผมขุดทอสก่อน ออกไปจากบ้านกู ซอมบี้ตัวน้อยเปล่าเนาะ จะเปิดดีไหมครับเปิดแม่งอ้าวไม่ใช่ประตูนี้ปิดประตู อ้าว มาจากทางไหนเนี่ย ไม่มีอะไรเดี๋ยว มันบุกบ้านไหนกันเนี่ยนะครับ มันมาจากทางไหนเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึงผมหาก่อน ตอนนี้ไม่เอ้า นั่นน่ะ ผมมันเป็นอย่างนี้นะครับ จ้าเกือบกดผิด แป๊บนึงนะครับ เอาละครับถ้างั้นผมขอตัดคลิปไปเท่านี้ครับงั้นคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย อ้าว กดผิด